ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับแทนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ หูฟังแบบไร้สายยี่ห้อ JBL Endurance Jump นะครับผม อันเนี้ยผ่านมาประมาณปีกว่าแล้ว ผมจะเคยทำคลิปไว้เมื่อประมาณปีกว่าที่เคยรีวิวถึงคุณสมบัติเจ้าตัวนี้เอาไว้ แต่วันนี้นะฮะ จะมารีวิวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับหูฟังยี่ห้อนี้ แล้วก็รุ่นนี้ด้วยนะครับผม คือพอดีเนี่ยเมื่อเช้าหยิบขึ้นมาไอหูฟังเจ้าตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหนียวเหนียวเนาะด้วยความที่เราเก็บอยู่ใน ช่องของกระเป๋าเป้นะครับผม ความแจ็คพอตของมันก็คือนี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ มันแตกครับผม เนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงที่ยางที่มันเป็นที่เกี่ยวหูอ่ะ มันแตกหักออกมานะครับผม ที่สำคัญก็คือมันไปแตกหักอยู่ตรง ไอ้ฝั่งที่มันเป็น ฝั่งที่มัน control เสียงหรือว่าเป็นตัว X cross ระบบของเขาที่เวลามันง้างออกไฟมันก็จะติดนะฮะผม แล้วก็ ด้วยความที่ตรงที่มันแตกออกมาฮะมันมีชิ้นส่วนที่หลุดออกมานะครับผมนั่นก็คือ ตัวแม่เหล็ก นะฮะ ตัวนี้นะครับผมซึ่งเนี่ยมันหลุดออกมาซึ่งทำให้ไอ้เมื่อเช้าที่ผม นั่งรถมาทำงานนะฮะผมก็ทำให้ไอหูฟังตัวนี้มันเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่สามารถปิดได้เลยนะครับผม ก็เลยคิดว่า มันเราใช้มาแค่ปีกว่าเองเนาะคือเราก็ พอใจในเสียงแล้วก็ในเบสเพราะว่าผมจะชอบเสียงของ JBL เป็นส่วนตัวเพราะว่าเวลาฟังเพลงเนี่ยฮะก็คือเสียงนักร้องจะอยู่นำดนตรีแล้วก็เป็นเสียงดนตรี background อยู่ด้านหลังแล้วก็เบสค่อนข้างที่จะโอเค <coughs> รุ่นนี้นะฮะผมก็คือตามที่เขาเคลมเอาไว้ว่า ไอตัว Endurance Jump เนี่ยสำหรับออกกำลังกายแล้วก็กันน้ำแน่นอนก็คือผมใส่ออกกำลังกายด้วยก็คือปั่นจักรยานอยู่กับที่นะฮะผมใส่ออกกำลังกายกันน้ำกันเหงื่อก็คือค่อนข้างที่จะโอเคแต่เนี่ยไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่าเอ๊ะวัสดุที่เขาใช้ทำที่มันเป็นยางตรงเนี้ย มันเสื่อมเร็วไปหรือเปล่าคือผมก็พยายามจะคลำดูว่ามันน่าจะเป็นพวกเหมือนยางเนาะผสมกับพลาสติกคือไม่มั่นใจเรื่อง material นะครับผม แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราใช้งานคือผมเป็นคนใช้งาน device อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะถนอมเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับผม มันแตกง่ายไปไหมอ่ะเนาะหรือว่ามันจะเป็นเพราะอุณหภูมิแต่จะบอกว่าผมเอาไปตากแดดหรืออะไรมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในอุณหภูมิห้องแอร์ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม ซึ่ง JBL รุ่นก่อนหน้านั้นรู้สึกจะเป็นรุ่นที่เป็นสายเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เป็นบลูทูธอันนั้นก็ ใช้ได้ประมาณปีกว่าเองก็หูฟังข้างหนึ่งดับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งติดก็คือไม่สามารถใช้งานได้ ทีนี้ก็มาเจอกับรุ่นนี้อีก เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าระยะการใช้งานของหูฟัง JBL แบบไร้สายเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ปีกว่า แค่นั้นเองหรือเปล่ากับราคาตอนนั้นที่ผมซื้อก็เกือบเกือบ 3,000 นะรุ่นเนี้ย ทีนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆที่รับชมนะฮะ เอาไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ เพราะว่าส่วนตัวก็ยังดูว่าไอ้ JBL รุ่นแบบหูฟังไร้สายที่เป็นเกี่ยวหูแบบเนี้ยที่พอดีกับหูแบบสำหรับออกกำลังกายเนี่ยนะครับผม ก็ยังมีให้เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองพิจารณาในตัว Material ที่มันใช้ผลิต หรือว่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าซื้อในราคาเท่ากับ budget ที่เขาจำหน่าย แล้วก็ใช้ได้ประมาณปีกว่าคุ้มค่าแล้วก็อันนั้นแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณากันนะครับ อันนี้ก็มาฝากให้เป็น รีวิวให้เป็นประสบการณ์สำหรับการใช้งานจริงของผมละกัน เพราะส่วนตัวผมก็ใช้ทุกวันนะฮะ ช่วงระหว่างเดินทางมาทำงานกลับบ้านนะครับ แล้วก็เจอปัญหาแบบนี้แหละ ก็หูฟังนี้เจ๊งแล้วนะฮะผม เดี๋ยวก็ค่อยไปพิจารณากันต่อไปว่าจะซื้อยี่ห้อไหน เพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะจะตั้งเป้าใช้อุปกรณ์ device อิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ยประมาณ 3 ปีนะขั้นต่ำแล้วมันถึงจะถึงค่าเสื่อม แต่อันเนี้ยมันก็ส่วนตัวเรามองว่ามันก็เร็วไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเราใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้แบบไม่ทนุถนอม เราจะรับตรงส่วนนั้นได้ แต่ส่วนตัวคือเราเป็นคนใช้ของค่อนข้างที่จะถนอมกับแต่ละอย่างที่เราใช้มากนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ส่วนตัวไม่ค่อนข้างปลื้มกับการเสื่อมของไอตัวเนี้ย material ที่นำมาทำอุปกรณ์ในตรง ซึ่งมันเป็นช่วงที่มันเกี่ยวหูแล้วมันต้องง้างเข้าง้างออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เอาล่ะ มาเพื่อนๆก็ลองเอาไปเก็บเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อหูฟัง อันนี้ส่วนตัวผมมาทำคลิปนี้ก็ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ใช้งานจริงแค่ปีกว่าแค่นั้นเองนะครับผม ยังไงแล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นเพื่อนกันได้ครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้แทนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ